ยันต์มหาเฮงติดตรงไหนได้บ้างคะครูนะคะ สิ่งแรกเลยใครทำกิจการค้าขายมีหน้าร้านออนไลน์นะคะ ยังไงต้องใช้โทรศัพท์อยู่แล้วนะคะ ติดโทรศัพท์ก่อนเลยนะคะ และรอบๆบ้านของเราไม่ว่าจะเป็นประตูบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวนอนนะคะ หรือแม้กระทั่งสมุดบัญชี โต๊ะรับเงิน ใครที่มีที่สแกน QR code นะคะ มีหน้าร้านติดได้เลยนะจ๊ะ มาดูกันครูอ้วนติดตรงไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวพาไปทัวร์ค่ะ กรอบรูปเสริมโชคลาภเงินทองนะคะ ติดหน้ารถทุกคัน ไม่เว้นแม้กระทั่งประตูหน้าบ้านนะคะ และที่สำคัญเลขที่บ้านค่ะ หรือแม้กระทั่งกระเป๋าสตางค์นะคะ โต๊ะทำงาน ที่บ้าน ที่ทำงาน หรือตรงไหนก็ตามที่เราคิดว่านี่แหละเสริมเรื่องการเงินโชคลาภของเรานะคะ ติดได้เลยค่ะทุกคนนะคะ เฮงๆรวยๆนะคะ ถูกหวยรางวัลที่ 1 นะจ๊ะ